วันนี้สวัสดีทุกท่านนะครับผมวันนี้เรามารู้จักกับ พญางั่งพิมพ์โบราณนะครับอาถรรพ์เกศดาบนะครับผม เนี่ย มีสร้อยสังวาลนะครับ นี่เขาเชื่อกันว่านะครับ งั่งที่มีสร้อยสังวาลจะเป็นตระกูลของพญานะครับผมสร้างให้พวก ชนชั้นสูงนะครับ เพื่อกราบไหว้บูชาพกติดตัวเป็นเครื่องรางพกติดตัวในสมัยก่อนนะครับผม ไม่ใช่ประชาชนคนธรรมดาครับเราจะดูรายละเอียดนะครับ ความคมชัดความละเอียดของช่างนะครับที่ทำได้ออกมาปาณีตนะครับผม นี่ครับเป็นโลหะสำริดเนื้อทองดอกบวบนะครับ ดินแห้งนะครับ ดินแห้งสนิทนะครับผม นี่ครับ เนื้อดินแห้งสนิทฐาน หล่อนะครับเป็นประมาณนี้นะครับผม ลายเส้นนะครับผม นิ้วมือเท้าขานะครับ ก็จะเห็นได้ชัดนะครับไม่แตกนะครับผมไม่มีรอยตะปุ่มตะป่ำนะครับ นี่ครับแต่องค์นี้เกศหักไปนะครับ เจ้าของเดิมนี่เป็น นักเลงนะครับผมนักเลงสมัยก่อนนะครับได้ตกทอดจากปู่มาครับ เกศนี้เขาบอกว่าเอาไปแทงอะไรสักอย่างครับ แทงเนี่ยคนที่มีของครับ สามารถแก้คุณไสยพวกที่เล่นของได้เหมือนกันนะครับไอ้งั่ง แล้วก็เป็นเครื่องรางที่ป้องกันนะครับป้องกันเราจากสิ่งไม่ดีต่างๆได้เช่นกันนะครับ แต่คนจะมักเชื่อว่างั่งให้คุณทางด้านเสน่ห์เมตตามหานิยมแค่นั้นนะครับ แต่ ถ้าใครศึกษาหรือคนที่เล่นงั่งมา นานๆเขาจะรู้นะครับคนเฒ่าคนแก่ครับ สามารถเป็นมหาอุด คงกระพันชาตรีได้เช่นกันนะครับ นี่อีกเรื่องหนึ่งนะครับผม ช่วยเราได้รอบด้านนะครับ จะเป็น บางคนก็ว่าเป็นเครื่องรางของต่ำนะครับ เนี่ยผม ส่วนตัวนะครับส่วนตัวของผมเชื่อว่าของพวกนี้นะครับ มันก็อยู่ที่คนใช้นะครับจะใช้ไปในทางด้านไหนนะครับผมเนี่ยอยู่ที่ตัวเรานะครับบางครั้งผู้คนก็หาเยอะเราก็อาจจะ หักห้ามใจไม่ได้นะครับบางคนก็ ห้ามใจตัวเองได้นะครับไม่ประพฤติผิดไปในทางที่ไม่ดีนะครับอันนี้เป็นเรื่องของแต่ละบุคคลนะครับบางคนก็ชอบนะด้านเสน่ห์เมตตามหานิยมนะ ดึงดูดเพศตรงข้ามนะครับผม เหนือดินนะครับนี่โลหะหล่อบางนะครับผม ช่าง สมัยก่อนนะครับ เขาทำได้ละเอียดนะครับหน้าตาดูคมนะครับ คมเนียนหน้าหล่อเลยนะครับองค์นี้ นี่ครับผม องค์นี้ผม ก็เก็บไว้ใช้เองนะครับ นี่ไม่ใช่เจอกันง่ายๆนะครับผม หนึ่งในพิมพ์ที่หายากที่สุดนะครับในวงการผม ก็เพิ่งเจอองค์นี้เป็นองค์ที่3นะครับเคยเห็นกับ พี่ท่านหนึ่งที่เป็น ท่านเล่นงั่งเขาเล่นงั่งมานานนะครับก็มีอยู่2องค์แล้วก็อยู่กับผมอีกองค์หนึ่งนะครับเนี่ยนอกนั้นไม่เจอนะครับผม เพิ่งเจอนะครับเพิ่งมีมาอีกนะครับผม นี่ครับ วันนี้ผมก็เอามาให้ศึกษากันนะครับ นี่ครับร่วมๆคุยกันนะครับกับสายงั่งที่ มี คนชื่นชอบนะครับเข้ามาชมคลิปนะครับผม วันนี้ก็ขอบคุณครับผม